จากที่เคยขาตัน ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วค่ะ ขาสั้นมาเลย สวัสดีค่ะ เตยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Young Clinic สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ เตยก็เป็น AE นะคะ ต้องเจอลูกค้าที่มากหน้าหลายตานะคะ พบลูกค้าบ่อยๆ เรื่องการแต่งตัวเรื่องบุคลิกภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เตยเนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็กแต่ไขมันเยอะนะคะทำให้ต้นขาใหญ่ แล้วพอต้นขาใหญ่เนี่ยเวลาแต่งตัวอะไรเงี้ยทำให้ขาดูตันตัวตันจนมาเจอที่ The Young Clinic นะคะ หลังจากที่คุณหมอประเมินสภาพบุคลิกของเราร่างกายของเราแล้วนะคะแล้วก็ปัญหาที่เราเจอเนี่ยอย่างที่เตยบอกค่ะต้นขาใหญ่พอไขมันเยอะนะคะ คุณหมอเลยแนะนำให้ดูดไขมันที่ต้นขาค่ะ พี่หมอก็ช่วยดีไซน์ทรงขาของเรานะคะแล้วก็เข้าใจถึงปัญหาที่เราเจอจริงๆค่ะ อันนี้ชอบมากเลยนะคะ หลังจากครบ 3 เดือนนะคะ เหมือนขาเราเข้ารูปมากขึ้นนะคะ ขาเรียวที่ทำให้เราดูตัวสูงขึ้น ใส่ขาสั้นได้มั่นใจมากขึ้น ใส่เสื้อผ้าตัวอื่นๆ หรือว่ากางเกงขายาวเองที่เมื่อก่อนเคยแน่นที่ต้นขา ตอนนี้ก็ทรงสวยขึ้นค่ะสำหรับใครที่ยังหาข้อมูลเรื่องดูดไขมันหรือว่าความงามอื่นๆนะคะ ลองมาดูที่ The Young Clinic ได้เลยค่ะ พี่ๆน้องๆในคลินิกก็ดูแลกันเหมือนพี่น้องเลยค่ะ ถ้าใครยังหาข้อมูลอยู่นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะแล้วค่ะ มาที่ The Young Clinic ได้เลยค่ะ